คุณนพครับ วันนี้เรามีทำอะไรกันบ้าง เห็นว่าคุณได้ติดต่อบริษัททำความสะอาดมา
ใช่ครับคุณวิทย์ทางเราได้ติดต่อทางบริษัทนั้นไว้แล้วครับวันนี้ช่วงเย็นจะมีการเจรจากันครับ
โอเค งั้นผมฝากหน้าที่นี้ให้คุณดูแลด้วยนะ
ได้ครับคุณวิทย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนพผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อคอนโดบิกตันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทโปรเมทคลีนนิ่งเซอร์วิสค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมอยากทราบข้อเสนอของบริษัททางคุณแอนนะครับว่าบริษัทของคุณมีค่าบริการทำความสะอาดเท่าไหร่และมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ได้ค่ะคุณนพ ทางเราเนี่ยมีแพ็กเกจให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจแบบมามาตรฐานเนี่ยจะเหมาะกับคอนโดของคุณนพมากกว่าค่ะ คิดเป็นรายเดือนนะคะจะอยู่ที่ห้าแสนบาทต่อเดือนค่ะ โดยจะรวมบริการดังนี้นะคะ ทำความสะอาดพื้นที่ส่วนกลางค่ะ เช่นโถงทางเดินล็อบบี้ฟิตเนสหรือว่าสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ดูแลห้องน้ำสาธารณะนะคะ อย่างเช่นทำความสะอาดเติมอุปกรณ์กระดาษชำระหรือว่าสบู่ค่ะ ทำความสะอาดลิฟต์และทางเดินบันไดหนีไฟนะคะ แล้วก็จะมีการจัดการขยะแล้วก็ดูแลถังขยะทุกจุดเลยค่ะ ทำความสะอาดกระจกอาคารนะคะหนึ่งเดือนต่อครั้งค่ะ แล้วก็อบฆ่าเชื้อพื้นผิวสัมผัสสูงนะคะเช่นมือจับประตูหรือว่าปุ่มลิฟต์ค่ะ แล้วก็จะมีแม่บ้านประจำอาคารหกคนค่ะพร้อมหัวหน้าทีมงานคอยตรวจสอบดูแลคุณภาพงานค่ะ
อืมค่อนข้างครบนะครับแต่ราคาก็สูงอยู่เหมือนกันที่จริงแล้วเรามีงบประมาณอยู่ที่สามแสนห้าหมื่นบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าทางคุณสามารถทำได้ในงบนี้ เราก็อาจจะพิจารณาเพิ่มระยะสัญญาให้ยาวขึ้นได้ครับ
อืมสามแสนห้าหมื่นบาทนี้ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานของทางเรามากๆเลยนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยแพ็กเกจนี้ของเราจะอยู่ที่ราคาห้าแสนห้าหมื่นบาทต่อเดือนค่ะแต่ทางเราเนี่ยอยากร่วมงานกับทางคุณนพจริงๆค่ะก็เลยลดให้เหลือห้าแสนบาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
ทางเราเองก็สนใจที่อยากจะร่วมงานกับบริษัทของคุณแอนนะครับ เพราะตัวผมนั้นเชื่อมั่นในการทำงานของบริษัทคุณแอนอยู่แล้ว แต่ตัวผมนั้นได้รับคำสั่งมาให้ปิดดีลภายในวันนี้ครับ ผมเข้าใจนะครับว่าต้นทุนของทางคุณค่อนข้างสูง แต่ทางเราก็มีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณเหมือนกันครับ งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ ผมขอเวลาสิบนาทีไปปรึกษากับทีมก่อนครับ
ยินดีเลยค่ะ
ฮัลโหลครับคุณวิทย์ พอดีทางนั้นเขาเสนอราคามาที่ห้าแสนบาทครับเป็นแพ็กเกจครบวงจร แต่เขาไม่มีท่าทีที่จะลดราคาให้เราเลยครับรบกวนคุณวิทย์เข้ามาเจรจาให้ได้ไหมครับ
ผมเข้าไปคุยให้ รดน้ำต้นไม้ก่อน
ขอบคุณครับ
เชิญนะครับ สวัสดีครับคุณแอน ผมได้ยินว่ามีการเจรจาเรื่องราคากันอยู่ ผมเลยอยากเข้ามาพูดคุยด้วยครับ
ยินดีค่ะคุณวิทย์
เอาตรงๆเลยนะครับ ผมดูตัวเลขแล้ว ห้าแสนบาทต่อเดือนเนี่ย มันเกินงบของเรามากเกินไป ผมอยากให้คุณพิจารณาใหม่อีกทีหนึ่ง คุณพอจะมีตัวเลือกอื่นๆให้เราพิจารณาไหมครับ
เข้าใจค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูทางเลือกอื่นๆกันบ้างนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะเป็นแพ็กเกจครบวงจรค่ะราคาห้าแสนบาทต่อเดือนนะคะบริการครบทุกอย่างที่แจ้งไว้เลยค่ะมีแม่มีแม่บ้านประจำหกคนนะคะแล้วก็อบฆ่าเชื้อผิวสัมผัสสูงทุกวันค่ะล้างสระว่ายน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแพ็กเกจมาตรฐานราคาสี่แสนบาทต่อเดือนค่ะ ทำความสะอาดพื้นที่ส่วนกลางนะคะล็อบบี้ฟิตเนสห้องน้ำค่ะมีแม่บ้านประจำนะคะจะลดเหลือสี่คนค่ะแล้วก็อบฆ่าเชื้อสัปดาห์ละสามครั้งค่ะล้างสระว่ายน้ำเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ แพ็กเกจประหยัดนะคะจะอยู่ที่สามแสนห้าหมื่นบาทต่อเดือนค่ะทำความสะอาดเฉพาะล็อบบี้แล้วก็พื้นที่หลักๆเท่านั้นค่ะมีแม่บ้านประจำลดเหลือสามคนค่ะแล้วก็ไม่มีบริการอบฆ่าเชื้อนะคะไม่รวมการล้างสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
ฟังดูดีนะครับ อย่างนี้ทีมเราจะได้มีทางเลือก เอางี้ผมขอเลือกเป็นตัวเลือกที่สองแล้วกันครับ ให้เราลองใช้แพ็กเกจสี่แสนบาท ก่อนไปเวลาสามเดือน แล้วเรามาประเมินกันใหม่ดีไหมครับ
ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำสัญญากันนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ